I'm a good student.
I'm a good student.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการชัดเวอร์ The Breakdown กับผม Adam Bradshaw นะครับ
และซูชิง and we are in China.
Oh yeah เซี่ยงไฮ้ Ask Adam.
ไหนๆก็ไหนๆค่ะ เรามากันถึงเซี่ยงไฮ้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ Ask Adam วันนี้ค่ะ จะถามอาจารย์อดัมว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำไหนบ้างที่หยิบยืมมาจากภาษาจีนค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ มาพูดถึงคำว่าคำทับศัพท์ก่อนนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า loan words loan ที่แปลว่าให้กู้หรือให้ยืมนั่นเองนะครับ loan words ก็คือคำที่คนจีนให้เรายืมนะครับ
อืม
เช่นคำว่าจะมี
ค่ะ
save face save face รู้จักไหม
อือหือ
save face
ค่ะเหมือนเป็นการรักษาหน้าอะไรอย่างนี้
ใช่รักษาหน้ากู้หน้านั่นเองนะครับ
ค่ะ
เราทำอะไรที่น่าอายนะครับ หน้าขายหน้าแล้วก็ I want to save face. I did something very embarrassing yesterday, but luckily I was able to save face.
อือหือ อืม
ก็จะแปลว่าเมื่อวานทำอะไรที่หน้าแตกนิดนึงนะครับ หรือว่าทำเรื่องหน้าแตกนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
หน้าขายหน้า แต่ก็พอดีสามารถ
กอบกู้หน้าขึ้นมาได้
กู้หน้าได้นะครับ หรือตรงกันข้ามกับกู้หน้าต้องเป็น
ค่ะ เสียหน้า
เสียหน้านะครับ ก็คือto
อืม
lose face
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจริง ๆ หรือภาษาอังกฤษแท้ๆนะครับ ไม่ได้มีคำว่า save face แต่ทุกวันนี้มีนะครับ เพราะว่าใช้
อืม
อย่างกว้างขวางแล้วนะครับ แต่ก็เดิมทีก็จะเป็นแค่ to embarrass yourself or to
ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับหน้าเหมือนที่ภาษาจีนจะมี อันเนี้ยมาจากภาษาจีนล้วนๆเลย
ใช่ ใช่ to save
ติ้วเหลียนก็เสียหน้า
I made a fool of myself ก็ได้นะครับอันนี้คือภาษาอังกฤษแบบที่มาจากพจนานุกรมภาษาอังกฤษ
ค่ะ โอเค
แต่ว่าถ้าเป็นภาษาจีนทับศัพท์นะฮะที่
หยิบยืมมาจากวัฒนธรรมจีน
save face and lose face อันนี้ใช้กันจริงนะครับ
ค่ะ โอเค มีอีกคำหนึ่งที่ได้ยินบ่อยค่ะอาจารย์อดัมกังโฮ
gung ho อันนี้จะแปลว่าตื่นเต้นหรือว่ากระตือรือร้นเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปนะครับ หรืออาจจะถึงขั้นแบบคลั่งก็ได้ครับ
อื
เช่น
ม
เขาคลั่งเกี่ยวกับความเชื่อของเขานะครับ ไม่ยอมใครนะครับ
ค่ะ
ไม่ยอมที่จะฟังใครก็คือ he is gung ho about his beliefs คือมันแล้วแต่กรณีด้วยนะครับ ถ้า I'm gung ho for something ก็ได้ครับ
ค่ะ
ฉัน
อืม
ตื่นเต้นหรือกระตือรือร้นเกี่ยวกับสิ่งนี้มาก ๆ เลยนะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมาจากภาษาจีนคำว่ากงเหออ่ะคล้ายๆกันกงเหอ
กงเหอฮะ
มีแค่นี้ก่อน เดี๋ยวในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
chop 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 นะฮะ chop chop อันนี้คือเร็วๆนะฮะ chop chop ปิดเร็วนะฮะ
ยังมี ชอบเร็วๆ เร็วๆ เป็นอีกคำหนึ่ง ค่ะ
chop chop อีกคำหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวเจอกันในตอนหน้าค่ะคุณผู้ชม
chop chop